การประชุม TCAC หรือว่า TCAC Thailand Climate Action Conference เนี่ยเป็นการจำลองเอาเวที COP มาอยู่ในประเทศไทย COP เนี่ยย่อมาจาก Conference of Parties เป็นการรวมทุกๆประเทศในโลกนี้มาอยู่ในที่เดียวกัน อย่างเช่นล่าสุดที่กลาสโกว์คราวนี้ TCAC ของเราเนี่ยเราจำลองเนี่ยเข้ามาอยู่ในประเทศไทยโดยที่เราไม่ได้ใช้ 76 จังหวัด เพราะไม่ฉะนั้นมันจะเยอะเกินไป ภายใต้การบริหารงานของกระทรวงมหาดไทย เขาแบ่งพื้นที่ตรวจราชการของกระทรวงมหาดไทยเนี่ย 17 พื้นที่ เราก็เอา 17 กลุ่มเนี่ยเปรียบเสมือน 17 ประเทศ เอาผู้ว่าราชการจังหวัดที่เป็นตัวแทนของแต่ละกลุ่ม มานำเสนอว่ากลุ่มจังหวัดของท่านเนี่ยมีปริมาณการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าก๊าซเรือนกระจกขนาดไหน มี carbon footprint แค่ไหน มีโครงการที่จะสามารถลดก๊าซเรือนกระจกในประเทศไทยได้มากน้อยแค่ไหน ปัญหาอุปสรรคคืออะไร แนวทางที่จะเดินทางไปข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เราก็จะเชิญ ภาคเอกชน บริษัทใหญ่ ๆ ที่ทำเกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเข้ามานำเสนอว่าแต่ละบริษัทมีนวัตกรรมใหม่ ๆ อะไร ในการที่จะมาช่วยเรื่องสิ่งแวดล้อมบ้าง เราจะเชิญทูตานุทูตแต่ละประเทศเข้ามาใน TCAC แล้วก็ทำให้เห็นว่าประเทศไทยของเราเนี่ย we walk the talk ก็คือเราพูดอะไรไว้แล้วเราทำจริง ดังนั้นสิ่งที่แต่ละประเทศเคยสัญญากับเราไว้ ว่าจะช่วยไทยนะจะช่วยไทยนะ คุณจะช่วยอะไรเรา นี่เรามี TCAC มาแล้ว เราดำเนินการกับสวิสมาแล้ว หลายประเทศบอกเดี๋ยวฉันจะอย่างนั้นจะอย่างนี้จะงั้น ไทยเราไม่จะไทยเราทำเลย แล้วเราไปประกาศให้เขาดูว่าเราทำไปแล้ว เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับทั่วโลก